สวัสดีครับทุกคนออหลังเกมวันนี้เราเก็บบทสัมภาษณ์มาฝากกันอีกครั้งหลังจากที่ ทำคลิป แปลแล้วก็สรุปบทสัมภาษณ์ของมาคัสแรดฟอร์ดไปนะครับแล้วก็มีคนบอกว่าเฮ้ยชอบแบบวิดีโอแบบนี้นะครับซึ่งคนคนนั้นที่ให้คำชมมาก็คือพี่อิวนั่นเองนะครับแต่สำหรับผมนั่นก็เพียงพอแล้ว <laughs> นะครับผม ผมไปเจอไอ้คลิปสัมภาษณ์ Roony Bardghji นะครับที่เว็บไม่ใช่เว็บสิช่อง YouTube Official ของ Barcelona เนี่ยเขาทำแล้วก็ปล่อยออกมา แต่ว่าเพิ่งมาเห็นนะจริงๆเขาปล่อยออกมาประมาณ2อาทิตย์ละ นะครับแต่ว่าไปดูอีกทีเนี่ยก็เห็นว่าอ๋อ มันเป็นคลิปที่มันเอาไว้ให้สำหรับ คนที่ Subscribe จ่าย Member ให้กับช่อง YouTube ของ Barca เท่านั้นคือถ้าเราไม่ได้จ่ายรายเดือนให้ YouTube Barca เราจะดูไอ้คลิปนี้ไม่ได้ นะครับซึ่งผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับ ชาวช่องออหลังเกมเราไม่ต้องไปจ่ายเพราะว่าพวกผมจ่ายไว้เองแล้วนะครับแล้วถ้ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวจะเก็บมาฝาก กันแบบนี้นะครับคลิปสัมภาษณ์อันนี้ยาวแค่5นาที นิดๆนะครับสั้นมากเทียบกับแรดฟอร์ดนี่แรดฟอร์ดนี่คือ40นาทีใช่ไหมครับแต่ว่าผมนั่งฟังแล้วผมก็รู้สึกว่ามันมีเนื้อหาที่แบบว่าดีอ่ะแล้วก็อยากจะมาเก็บมาเล่าต่อ นะครับผม เริ่มต้นเนี่ย Roony เขาบอกว่าเขารู้สึกดีมากนะที่ได้มาอยู่กับบาซ่านะครับเขาเล่าว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นแฟนคลับบาร์เซโลนามาตั้งแต่เด็กๆเขาเล่นบอลมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็พอชอบบาซ่าตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเขาก็ฝึกตัวเองให้เล่นฟุตบอลในสไตล์ของบาซ่ามาโดยตลอดเขาติดตาม วิธีการเล่นปรัชญาของสโมสรแล้วก็พยายามที่จะเล่นตามสไตล์นั้นมาโดยตลอดนะครับเสมือนว่าแบบฝึกให้ตัวเองพร้อมที่จะมาเล่นให้กับบาซ่าสักวันหนึ่งมาโดยตลอดอะไรอย่างเงี้ย นะครับ เขาบอกว่าพอมาถึงตอนนี้เนี่ยสไตล์ของแฮนซี่ฟลิกเนี่ยก็เข้ากับตัวเขามากนะครับการย้ายมาอยู่บาซ่ามันก็เลยทำให้รู้สึกเหมือนแบบได้ย้ายกลับมาอยู่บ้านอะไรแบบนั้นนะครับเพราะว่าตัวเขาเองรู้สึกมันว่าเขารู้จักบาซ่ามานานแล้วอะเพียงแค่ว่าเนี่ยมันเพิ่งถึงเวลาที่เพิ่งได้ย้ายมาอยู่อะไรอย่างนี้ นะครับส่วนเรื่องที่แปลกใหม่เนี่ย Roony บอกว่าการได้เล่นให้กับสโมสรแบบบาซ่าเนี่ยมัน มอบประสบการณ์ใหม่คือเวลาไปเล่นที่ไหนก็แล้วแต่ในโลกเนี่ยซึ่งผมคิดว่าแกก็อ้างอิงมาจากเกม pre-season นั่นแหละที่เขาเพิ่งไปญี่ปุ่นกันมาใช่ไหม นะครับกับไปเกาหลีแต่ว่าคลิปนี้น่าจะทำตอนที่ไปญี่ปุ่น นะครับเขาบอกว่าเนี่ยเล่นให้กับบาซ่าเนี่ยขนาดเราไปเล่นในที่ไกลๆเนี่ยแฟนบอลแบบต่างประเทศแฟนบอลต่างชาติแบบมาดูพวกเราเล่นแบบจำนวนมหาศาลก็บอกว่าไอ้ feeling แบบนี้เขาไม่เคยมีมาก่อน ในฐานะนักฟุตบอลนะครับแล้วก็รู้สึกแบบว่า ดีมากๆรู้สึกแบบ fulfill มากๆนะครับ Roony Bardghji เล่าต่อนะครับว่า เขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมทีมหลายคนนะครับแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยพยายามที่จะใช้เวลาร่วมกับเพื่อนร่วมทีมให้ได้เยอะๆเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อที่จะได้แบบเป็นเพื่อนสนิทกับทุกคนให้ได้เร็วๆนะครับ Roony เล่าว่าตอนไปญี่ปุ่นเนี่ยหลังจากเกมกับโกเบเนี่ย เขาไปเที่ยวข้างนอกกับเลวานกับเชสนี่แล้วก็ Roony บอกว่าวันนั้นเป็นวันที่แบบสนุกมากๆสนุกถึงขนาดที่แบบว่าเขาจะไม่มีวันลืมวันนี้เด็ดขาด นะครับแล้วก็บอกว่าเลวานกับเชสนี่เนี่ยเป็นนักฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมแต่ว่าที่สำคัญกว่านั้นคือเขาเป็นคนที่ดีมากๆอะไรแบบนี้ นะครับคือผมก็แบบฟังแล้วมันเราก็แบบ อดที่จะอมยิ้มไม่ได้คือมันเหมือนเราฟังแบบเด็กคนนึงที่แบบวันนึงความฝันมันเป็นจริงอ่ะ นึกออกไหมแบบว่า Roony อ่ะตอน มันต้องเด็กขนาดไหนอ่ะตอนที่มันเห็นแบบเลวานดอฟสกี้เล่นให้ดอร์ทมุนด์แล้วก็ตัวเองก็เพิ่งมาเล่นให้แบบชุดเยาวชนตอนที่เลวานเล่นให้กับบาเยิร์นตอน peak ๆมันจะไปคิดไหมล่ะว่าวันหนึ่งมันจะแบบว่าออกไปเที่ยวกับเลวานในฐานะเพื่อนร่วมทีมได้อะไรอย่างเงี้ย ผมก็แบบนั่งฟังแล้วมันรู้สึกแบบ แบบเราก็แอบดีใจไปด้วยเวลาเราได้เห็นแบบคนที่เขาแบบความฝันเขาประสบความสำเร็จแล้วเขาแบบ เล่ามันแบบไม่อยากจะเชื่อตัวเองอะไรแบบนี้นะครับอันนี้คือ reaction ผมอันดับแรก reaction ผมอันดับ2คือพวกมึงออกไปกินเหล้ากันแน่นอน ใช่ไหมที่มึงบอกว่าแบบอุ๊ยสนุกถึงขนาดแบบว่าจะไม่มีวันลืมเนี่ย นะครับ Roony บอกว่านอกจากกรณีของเลวานกับเชสนี่แล้วเนี่ยถ้าถามว่าเขาสนิทกับใครมากที่สุดเนี่ยเขาบอกว่าก็น่าจะต้องบอกว่าแรดฟอร์ดนะครับเพราะว่าแรดฟอร์ดเนี่ยพูดภาษาอังกฤษนะครับนอกจากนี้ยังมีเฟอร์มินโลเปสแล้วก็คาซาโดนะครับนี่คือ Roony บอกว่ากลุ่มคนที่พูดคุยกับเขามากที่สุด นะครับ เมื่อพูดถึงเกมเดบิวต์ที่เขาได้ลงเล่นกับวินเซลโกเบเนี่ยนะครับแข่งกับโกเบเนี่ย Roony บอกว่ารู้สึกดีมากๆนะครับที่แบบได้เดบิวต์แล้วก็ การที่เขายิงประตูได้มันก็ยิ่งทำให้แบบประสบการณ์นั้นมันดีขึ้นไปอีกทำให้ memory นี้มันดีขึ้นไปอีกใช่ไหมครับ Roony พูดถึงแฮนซี่ฟลิกนะครับบอกว่าแฮนซี่เป็นคนที่ดีมากๆไม่ใช่แค่โค้ชแต่แบบ เป็นเพื่อนเป็นคนที่ดีมากๆนะครับเขาน่ารักกับนักเตะทุกคนแฮนซี่รู้วิธีการที่จะสร้างความสัมพันธ์กับนักเตะเขารู้วิธีการที่จะสื่อสารกับนักเตะแล้วก็ตัว Roony เองเนี่ยเขาก็รู้สึกว่ายิ่งเวลาผ่านไปเขาก็รู้สึกว่าเขายิ่งสนิทกับแฮนซี่ฟลิกมากขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่ง เป็นเรื่องที่แบบดีมากเลย นะครับ เขาพูดกันถึงภูมิหลังชีวิต Roony ด้วยนะครับคืออย่างที่พวกเราอาจจะรู้กันอยู่แล้วเนี่ย Roony แกเกิดที่ คูเวตนะครับแล้วก็ย้ายไป สวีเดนตั้งแต่เด็กๆนะครับ แล้วก็เล่นให้กับทีมชาติสวีเดนใช่ไหมตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่ายังติดทีมชาติสวีเดนอยู่หรือเปล่าหรือยังไงนะอันนี้เขาไม่ได้พูดถึงในบทสัมภาษณ์ นะครับ Roony บอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยตอนที่อยู่คูเวตเนี่ยครอบครัวเนี่ยมีเพื่อนที่คูเวตนี่แหละแล้วเขาย้ายไป ที่สวีเดนนะครับแล้วเขาก็แนะนำครอบครัวรูนี่นะครับว่าย้ายมาอยู่ที่นี่สิแบบที่นี่แบบเราจะเข้าถึงการศึกษาที่มันดีกว่าอะไรแบบนี้นะครับแล้วครอบครัวรูนี่เขาก็ย้ายไปอยู่สวีเดน นะครับแต่รูนี่บอกว่าจริงๆเนี่ยเหตุผลเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าพ่อของเขาเนี่ย คุณพ่อเนี่ยเขามีความฝันมาโดยตลอดนะว่าลูกชายเขา2คนนะซึ่งก็หมายความว่ารูนี่มีไม่พี่ชายก็น้องชายนะเราไม่รู้ว่าเป็นเคสไหน นะครับเขามีความฝันว่าจะให้ลูกชายเขาทั้งสองคนเนี่ยเล่นให้กับสโมสรฟุตบอลในยุโรปมาแต่ไหนแต่ไรแล้วเพราะนั้นเนี่ยการย้ายไปอยู่สวีเดนเนี่ยมันก็ขยายโอกาสในการที่ความฝันอันนั้นมันจะเป็นจริงใช่ไหมครับแล้วก็ รูนี่บอกว่าตอนไปอยู่ สวีเดนหรือว่าจริงๆน่าจะตั้งแต่คูเวตแล้วอันนี้มันไม่ชัด ในบทสัมภาษณ์เขาเรียนโรงเรียนที่พูดภาษาอังกฤษนะครับเขาก็เลยพูดภาษาอังกฤษได้มาแต่ไหนแต่ไร นะครับแล้วก็ตอนที่อยู่ที่สวีเดนเนี่ย หรือว่าตอนที่อยู่ที่ คูเวตด้วยเนี่ยคือบ้านใกล้ สนามฟุตบอลมากนะครับก็เลย เล่นบอลมาตั้งแต่ เด็กๆเลยนะครับ ผมก็อยากรู้ว่ารูนี่มันย้ายไปอยู่สวีเดนตอนไหนใช่ป่ะก็เลยไป Google Wikipedia ดู Wikipedia บอกว่าย้ายตั้งแต่6ขวบผมว่าแม่งไม่น่าจะใช่ว่ะผมว่าน่าจะแบบอายุเยอะกว่านั้นนิดนึงแต่ก็ไม่แน่อันนี้เราไม่รู้แบบชัดๆนะครับ เขาโชว์รูปที่รูนี่ใส่เสื้อแบบ บาซ่าตอนเด็กๆด้วยนะแบบออกไปเตะบอลเล่นเองขำๆอ่ะแบบใส่เสื้อบาซ่ามาตั้งแต่เด็กๆนะครับ ปิดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าตัวรูนี่เนี่ยบอกว่าการอย่างที่ผมบอกไปคือ บาซ่าเป็นความฝันการย้ายมาอยู่ที่นี่มันเป็นความฝันตั้งแต่เด็กๆนะครับเพราะงั้นเนี่ยเขาก็หวังว่าการที่จะอยู่ที่นี่ได้ยาวๆเนี่ย นะมันเป็นเรื่องที่แบบเขาต้องการมันนี่คือ plan นี่คือความฝันนะครับรูนี่บอกว่าจริงๆเนี่ยอยากอยู่ไปจนถึงตลอดอาชีพการค้าแข่งเสียด้วยซ้ำถ้าหากว่ามันเป็นไปได้ อะไรอย่างนี้ นะครับผมเนื้อหามันก็มีประมาณนี้แหละคือมันไม่ได้มีอะไรมากมันก็สั้นๆคลิปมัน5นาทีเองนะครับแต่ว่าอยากเอามาฝากเพราะผมรู้สึกว่ามันฟังแล้วมันแบบ รูนี่มันเป็นคนที่แบบพูดจาน่ารักดีนะครับแล้วก็ มันแบบเวลาเราฟังแรดฟอร์ดเวลาแรดฟอร์ดมันพูดอะที่มันบอกว่าแบบแบบมันชอบบาซ่ามาโดยตลอดอะไรแบบเนี้ยการได้มาอยู่บาซ่ามัน เป็นความฝันอะไรเงี้ยซึ่งนักเตะหลายคนเขาก็พูดอย่างนี้นะครับแต่ว่าเวลาเราดูรูนี่อ่ะเคสของรูนี่มันแตกต่างกับแรดฟอร์ดแบบสิ้นเชิงอยู่แล้วเพราะแรดฟอร์ดมาเล่นให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอ่ะมันเป็นซูเปอร์สตาร์ตั้งแต่เด็กๆอ่ะใช่ไหม เพราะงั้นเนี่ยไอโอกาสที่วันหนึ่งแรดฟอร์ดมันจะได้เล่นในสโมสรความฝันมันเนี่ย มันไม่ได้แบบ มีน้อยอ่ะมันมีเยอะมาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วนะครับแต่ Roony อ่ะมันเล่นให้กับแบบ ทีมที่เล็กกว่ามากอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้ววันหนึ่งมันได้มาอยู่กับบาร์เซโลนาอะไรเงี้ยเพราะในแววตาเขาในคำพูดเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะชัดเจนว่า แบบมันพูดแบบเหมือนไม่เชื่อตัวเองว่าวันนี้วันหนึ่งกูได้มาถึง ความฝันนี้จริงๆแล้วอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เลยคิดว่าน่ารักดีก็เลยเก็บมาฝากทุกคน นะครับผมประมาณนี้แหละนะครับทุกคนวันนี้แค่นี้แหละอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย